สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ทุกๆคนทุกๆท่านเนาะค่ะแม่เพ็ญมาอัปเดต ข้าว ข้าวเหนียวดำศิราภรณ์นะคะ ให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกๆคนเบิ่งนำกันเนาะค่ะ จากที่เฮาดำไว้นะคะ อ่าวานก่าเนาะค่ะวานก่าเดือน มิถุนายนนะคะ มิถุนา แล้วก็มา อ่ามาดำนะคะ มาดำเดือน กรกฎานะคะ กรกฎาวันที่สิบสามกรกฎานะคะ ที่แม่เพ็ญดำหน้าเนาะค่ะ เดี๋ยวแม่เพ็ญสิพายางเลาะบึงนะคะ อ่าแป้งนี่ก็เป็นเป็นกาข้าวเหนียว ดำศิราภรณ์เหมือนกันนะคะ เพราะว่า อ่ามันดำบ่เบิด ดำบ่เบิดแล้วบัดเทนี้คุณพ่อก็เอามา มาดำใน ในสวนละมุด <laughs> ละมุดก็ดีอยู่เด้อค่ะบ่บ่บ่ดึกน้ำเลย <laughs> นี่นะคะต้นละมุดคุณพ่อ ไปพูนกับแมนแถวนี้ละมุดหมดนะคะ อันแม่เพชรใช้เบิงนะคะ ความแตกต่างความงามของเขาเนาะค่ะเอาตรงที่เหลืองๆนี่คือน้องได้แดดนะคะ ตากแดด ได้แดดได้แสงแดดสุกสิสุกแล้วนะคะสุกแล้ว ล่วงกลมดีนะอ่านให้น้ำให้เนื้อเต็มดีนะคะ นี่ ตรงนี้จะอยู่ในโฮมนะคะแม่เพชรจะให้เบิง ความอยู่ในโฮมของเขานะคะนี่ อยู่ในร่มนะคะตัวนี้ ก็ยังบ่ท่านเหลืองนะคะ บ่ท่านเหลือง ตัวนี้ก็ เหลืองแล้วที่อยู่ในแดดเนาะค่ะยาวไปพูนเนาะค่ะความยาวที่อยู่สี่สิบเมตร สี่สิบถึงห้าสิบเมตรพุ่นเด้อค่ะความยาวนะคะแปลงนี้จะจะบ่หลายนะคะแปลงบนนั้นหลาย ให้ ให้เนื้อให้นมให้น้ำ เป็นผลผลิตดีนะคะติด ติดดอกออกผลดีนะคะเป็นข้าว ข้าวเหนียวดำศิราภรณ์นะคะ อ่าหน้านี่มันอยู่ในสวนนะคะอยู่ในสวนโคกหนองนาของแม่เพ็ญเนาะค่ะ อ่าเป็นในแปลงหน้าแปลงสวนโคกหนองนาของเฮาเนาะค่ะ อ่าตัวนี้ก็อยู่ในโฮมนะคะช่วง ช่วงนี้จะเป็นโฮมนี่ ถ้าเป็นโฮมก็จะเขียวๆอยู่เด้อค่ะเขียวๆอยู่ อ่อนบอลเหลืองๆไปพูนกลางกลางแดดพูน เหลืองหมดแล้วเนาะค่ะเหลืองหมดแล้วตรงเขียวๆนี่ก็ใส่น้ำนมแล้วล่ะค่ะก้มเต็มเม็ดเต็มหน่วยดีทุกล่วงนะคะทุกล่วงก็ถือว่าให้ผลผลิตดีนะคะ เป็นเขาที่ ลำต้นบ่อดำ ลำต้นสีเขียวนะคะลำต้นสีเขียว เอ่อ ล่วงถอกออกมาแหลกๆใหม่ๆนี่ก็สิเป็น เป็นสีเขียวทั้งเบิดนะคะแม้แต่ล่วงกับสีเขียวสีขาวเหมือนเขาทั่วไปนะคะ พ่อน้องใส่น้ำนมนะคะ พ่อน้องใส่น้ำนม ความดำของเมล็ดก็จะจะดำขึ้นดำขึ้นเรื่อยๆนะคะดำดำขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะว่าอ่า เป็นข้าวดำนะคะ เนื้อน้ำนมทั้งในสิเป็น เป็นข้าวดำข้าวเหนียวดำนะคะ ข้าวเหนียวดำศิราภรณ์เนาะค่ะเนาะ อ่าเป็นเป็นข้าวอายุอยู่ที่ อ่าร้อยยี่สิบวันนะคะร้อยยี่สิบวัน ห่วงใหญ่นะคะห่วงใหญ่นี่ ห่วงใหญ่ นี่ค่ะ ห่วงใหญ่หลาย เอ่อใน ในโฮมนี่ก็จะบ่ปานใดอยู่ในแดดนี่สิดีมากเลยเนาะค่ะเพราะว่าอยู่ในในฟาร์มของแม่เพ็ญกับต้นไม้มันหลายนะคะต้นไม้ปลูกต้นไม้ไว้ในกันแท้ทองคำนี่เยอะเลยนะคะ เยอะเลย ก็ได้ล่ม ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ เป็นข้าวที่มีรสชาติหอมนะคะหอม หอมนุ่ม เหมือนข้าวเมาเลยนะคะ ที่เฮาสีออกมาแล้วก็ไปหนึ่งเนาะค่ะกลิ่นของเขานี่จะหอมเฮียงนะคะหอมนุ่ม หรือสิอาจจะเป็นเพราะว่าเขาเฮานี่มันมันมี ดี เอ็น เอ เป็นอินทรีย์นะคะอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในความอันเป็น อินทรีย์ของเขาก็สิเฮ็ดให้เขาเฮานี่มี ธาตุทางอาหารมีคุณค่าทางอาหารที่หลายกว่า ที่เขา เขาทั่วไปที่เขาใส่ปุ๋ยฉีดยาเนาะค่ะแต่ของแม่เพ็ญนี่ปล่อยธรรมชาตินะคะปล่อยธรรมชาติบำบัดให้เลยเนาะค่ะ ใส่ ปุ๋ยอินทรีย์เทียเดียวพร้อมพร้อมดำเนาะค่ะหว่านปุ๋ยแล้วก็ดำแล้วก็มาเสริมด้วยน้ำหมักอีกรอบหนึ่งนะคะ มาเสริมได้ด้วยน้ำหมักอีกรอบหนึ่งนะคะก็บ่หลายเนาะค่ะปล่อยไปในน้ำนะคะ น้ำไหลลงเฮาเปิดน้ำไหลลงเฮาก็เอาน้ำหมักจุลินทรีย์มาเทใส่ จุลินทรีย์ก็สิไปในน้ำนะคะก็ซ้ำนั่นบ่ได้ลงทุนอีหยังหลายเนาะค่ะ เป็นข้าวที่มักมักชอบในการอ่าดำนะคะ ตกกา ตกกาแล้วเอามาดำนี่สิงามแห้งนะคะสิงามแห้งให้ผลผลิตดี ถ้าไปหว่านน้องจะบ่ชอบนะคะ ไปหว่านเอาคือหน้าทั่วไปนี่จะจะบ่ให้ผลผลิตดีเท่าที่ควรนะคะ จะบ่ให้ผลผลิตดีเท่าที่ควรถ้าเฮาตกกามาดำเอานี่พี่น้องเอ้ยงามหลายนะคะงามแห้ง ห่วงเพิ่นนี่สิใหญ่หนักให้เมล็ดเต็มดีเม็ดใหญ่นะคะเม็ดใหญ่ เม็ดที่ว่า อ้วนเต็มดีนะคะ นี่ค่ะแม่เพ็ญกาด ดำ วันที่สิบสามกรกฎานะคะ เฮาก็ถือว่า เขานี่เฮามาดำมันก็พักโต ประมาณสองอาทิตย์เนาะค่ะเนาะ กรกฎาสิงหากันยา ตุลานี่สี่เดือนแล้วนะคะเขานี่สี่เดือน ตุลานี่ก็มัน นี่มันมันเป็นเดือนตุลาเนาะค่ะเฮาก็จะได้เก็บเกี่ยวอยู่ในในช่วงเดือนตุลานี่แหละนะคะ ประมาณสิ้นเดือนนี้ปลายเดือนนี้นะคะปลายเดือนตุลานี่เฮาก็ต้องเก็บเกี่ยวแล้วนะคะ นี่ ถ้านับเอาอายุที่เฮาตกกาไว้ก็หนึ่งเดือนนะคะเฮาตกกาไว้หนึ่งเดือน ก็จะรวมๆไปเกือบ เข้าเดือนที่ห้าเนาะค่ะ อ่าเข้าเดือนที่ห้า ก็บ่บ่บ่เต็มดีดอกนะคะได้เฮาก็ได้เกี่ยวแล้วค่ะ ประมาณปลายเดือนตุลานี่เฮาก็ได้เก็บเกี่ยวแล้วนะคะ เป็นการเฮ็ดแบบ ออร์แกนิกเฮ็ดแบบอินทรีย์ในฟาร์มของแม่เพ็ญเนาะค่ะ ข้าวทุกตัวนะคะ ทุกพื้นที่ทุกอณูปการแม่เพ็ญจะบ่ใส่ปุ๋ยบ่ฉีดยาอีหยังต่างๆเนาะค่ะ ฆ่าหญ้าหยังคุมหญ้าก็บ่เคยใส่นะคะเฮาเฮ็ดอินทรีย์แบบ ออร์แกนิกมาตรฐานเลยนะคะ มาตรฐานอยู่ที่ตัวเฮานะคะ มาตรฐานอยู่ที่ตัวเฮาว่าเฮาสิเฮ็ดจั่งใดให้อาหารของเฮาออกมาอ่า ปราศจากสารเคมีนะคะเฮาก็น่ะสิได้กินของดีนะคะ ได้กินอาหารที่ปลอดภัยได้กินอาหารที่เฮาผลิตเองนะคะ ผลิตเองโดยความตั้งใจมุ่งมั่นที่สิให้อาหารตัวนี้ออกมาให้เป็น อาหารที่ดี ดีสุดยอดเหมาะกับเฮาที่สิได้กินนะคะเฮาเป็นผู้เฮ็ดเฮาได้กินก่อนหมู่นะคะเฮาได้กินก่อนหมู่ คุณค่าของข้าวดำนี่นะคะ มีหลายอย่างหลายประการเนาะค่ะ มีมากมายมหาศาลแม่เพ็ญก็บ่สามารถที่จะไปบอกได้ว่ามีคุณสมบัติทางอาหารอีหยังแน่ แต่มันมีคุณสมบัติแห้งหลายมากเลยนะคะ เอ่อสำหรับข้าวก่ำนะคะ ที่แม่เพ็ญไปอบรมโคกหนองนาเนาะค่ะ ไปอ่านหนังสือของพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าพ่อหลวงของเฮาเนาะค่ะเพิ่นก็ได้เขียนระบุไว้ว่าข้าวที่ควรบริโภค ที่สุดนะคะที่มีคุณค่า ที่สุดคือข้าวก่ำเพิ่นว่า ข้าวก่ำนี่เพิ่นบ่วงเล็บบอกอีกนำนะคะว่าข้าวเหนียวดำเพิ่นว่าเนาะค่ะ สิมีอีหยังหลายอย่างอยู่ในนี้นะคะเพิ่นก็สิศึกษาเบิ่งจนเพิ่นฮู้แล้วเพิ่นเอามาบอกประชาชนอ่าของพ่อหลวงให้ฮู้นะคะแม่เพ็ญก็รู้สึกรัก รักเขาเอามาปลูกนี่อยู่นำแม่เพ็ญนี่เป็นสิบปีแล้วนะคะ ปลูกไว้ทุกปีได้กินทุกปีนะคะถ้าเป็นข้าวกล้องก็สิดีมากเลยนะคะ ข้าวเหนียวสีเป็นข้าวกล้องเฮาก็นึ่งได้เนาะค่ะเฮาก็สามารถกินได้ นี่ อันวิตามินเขาอยู่ในข้าวกล้องมันก็สิได้หลายนะคะมีมีหลายอย่างวิตามินลำข้าวก็อยู่นั่นวิตามินอ่าหลายๆตัวหลายๆอย่างก็สิอยู่ในมันเมล็ดเขานะคะเฮ็ดให้สมองเฮาดีอ่าบ่หลงบ่ลืมหลายอย่างนะคะอ่าแม่เพ็ญก็เห็นคุณค่าความดีของเขาที่พ่อหลวงเพิ่นบัญญัติไว้แล้วเฮาก็จะเอามา มาปลูก มาเฮ็ดไว้ถ้าให้เจ้าของได้กินนะคะเหลือกินเฮาก็แบ่งปันก็มีขายทุกปีแม่เพ็ญก็ขายนะคะแต่ก็ ก็บ่ได้ถึงขั้นว่าหลายนะคะแต่ละปีก็ได้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบกว่าปุ๋ยนะคะยี่สิบปุ๋ยสามสิบปุ๋ยแล้วแต่เป็นบางปีเนาะค่ะ นี่ก็ถือว่าได้ได้สิ่งที่ดีไปแบ่งขายแบ่งปันให้เพื่อนๆได้กินนำเนาะค่ะได้กินอาหารที่ดีอาหารที่ปลอดภัยนะคะในฟาร์มของแม่เพ็ญผลิตเอง เฮาได้กินก่อนหมู่ก็คือเจ้าของเนาะค่ะเจ้าของนี่ได้กินของดีก่อนหมู่นะคะ ข้าวทุกสายพันธุ์ที่แม่เพ็ญเฮ็ดเนาะค่ะก็จะเป็นข้าวอินทรีย์ทั้งหมดนะคะ เป็นข้าวอินทรีย์ทั้งหมดทั้งมวลนะคะ พร้อมทั้งข้าวข้าวเหนียวดำศิราภรณ์นะคะข้าวเหนียวดำศิราภรณ์เนี่ยเป็นข้าวที่สุดยอดนะคะสุดยอดของข้าวนะคะ ก็จะเอาสิ่งดีๆมาปลูกไว้ให้เจ้าของได้กินนะคะรักษาตัวเจ้าของรักษาสิ่งแวดล้อมอย่างต่างๆเนาะค่ะล้วนแล้วแต่มีคุณค่ากับตัวเฮาเองนะคะมาซอยกันเฮ็ดอาหารที่ปลอดภัยนะคะเพื่อนๆค่ะมาซอยกันปลูกข้าว ปลูกข้าวที่ปราศจากสารเคมีนะคะร่างกายของเฮาก็ต้องการ บ่ต้องการสารเคมีนะคะต้องการอาหารที่บริสุทธิ์ นะคะบ่ปนเปื้อนอหย่างต่างๆร่างกายเฮาก็สิแข็งแรงนะคะ ขอบคุณทุกแรงใจขอบคุณทุกการรับชมนะคะเดี๋ยวมือเกี่ยวแม่เพ็ญก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังอีกรอบหนึ่งนะคะคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆไว้แค่นี้ก่อนค่ะขอบคุณทุกการรับชมนะคะขอบคุณทุกแรงใจขอบคุณทุกการดูคลิปให้แม่เพ็ญเด้อค่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้แม่เพ็ญเนาะค่ะกดกระดิ่งไว้ถ้ารับชมคลิปต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ